สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ส่วนของมอเตอร์โชว์งานเทศกาลตรุษจีนนะครับแล้วก็ตอนนี้อยู่ที่บูธของอีซูซุเสนียนต์วันนี้เนี่ยเสนียนต์มาออกบูธมีรถรุ่นไหนมีแคมเปญอะไรนะครับมาติดตามรับฟังกันได้ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับจะสวัสดีครับจะถามว่าวันนี้เนี่ยอีซูซุเสนียนต์มาออกบูธมีรถยนต์รุ่นไหนมาโชว์บ้างครับ
ครับ เอ่อตอนนี้เราเอา รถรุ่นสี่ รุ่นรุ่นรุ่นแคปไฮแลนเดอร์ นะครับคือรุ่นนี้เป็นสีดำ
ครับ ครับ
รุ่นนี้มีด้วยกันทั้งหมดเลยสี่สีสามสีมีสีดำสีเงินอาร์ติกแล้วแล้วก็มี อ่า สี สีทอง
ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์กี่ซีซีครับ
ตัวนี้ มีทั้งเครื่องยนต์สองอ่าสองพันห้ากับสามพัน
สองพันห้าร้อยกับ สามพัน
ใช่ครับ
นะครับตัวนี้เนี่ยมีความน่าสนใจยังไงบ้างครับ
อ่าคือรุ่นนี้เป็นรุ่นก่อนที่จะเป็นรุ่นไฟดีไลท์ นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นเก่า
ครับ
เพิ่งตกรุ่นได้ได้ได้แค่ประมาณ หนึ่งเดือนครับ
ประมาณนั้น
หนึ่งเดือนครับ
นะครับ
ครับ
แล้วแคมเปญสำหรับการซื้ออีซูตัวนี้เนี่ย
การซื้อขายตอนนี้ตอนนี้นะฮะเรามีแคมเปญแถมประกันภัยประเภทหนึ่งพรบกระบะไลเนอร์ขอบป้ายพญาภูเท้านะครับแล้วก็มีน้ำมันอีกห้าร้อย
ครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่
อ่าตัวนี้เป็นเครื่องสองพันห้าตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่ง หนึ่งเอ่อเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสามพันครับตัวนี้เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสามพัน
ครับแล้วก็ ดาว
ดาวอย่างต่ำเลยนะครับแบบมันมีแคมเปญหลายแคมเปญแบบไม่ต้องดาวก็มีครับแบบเป็นเกษตรกร
อ่า
อ่าเกษตรกรนะครับ
แล้วแล้ววันนี้วันนี้เงื่อนไขสำหรับรุ่นนี้ที่จะ
มี
สำหรับผู้ที่สนใจและจองรถในวันนี้เนี่ย
ก็จะมีแคมเปญปกติก่อนนะครับ
ครับ
มีแถมประกันนะครับพรบ นะครับกระบะไลเนอร์กรอบป้ายพญาภูเท้า แล้วก็ล็อกยางอะไหล่
แล้วห้า ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้านี่คือ
อันนี้คือ อ่าเป็นเป็นเป็นจองวันนี้ใช่ไหมครับรับทันทีส่วนลดห้าหมื่นห้าพันห้าห้าร้อยห้าสิบห้านี่คือรุ่นนี้
ครับ
คือเป็นรุ่น อ่าไฮเนอร์สองพันห้า Z รุ่นนี้รุ่นเดียว
ครับ
นะฮะเฉพาะรุ่นนี้รุ่นเดียวถ้ารุ่นหนึ่งก็คือก็จะมีส่วนลดสองหมื่นอย่างเช่นลดสองหมื่นนี่ก็ไม่มี แต่ว่าประกันอยู่ในวงเงินสองหมื่นนี้
อ่ะมาถึงอีกคันหนึ่งตัวนี้เป็นไงครับ
นะครับ ครับตัวนี้คือเป็นรุ่น มิว เอ็กซ์ นะ มิว เอ็กซ์ คือเป็นรุ่นใหม่
มิว เอ็กซ์ เป็นรุ่นใหม่
อ่ารุ่นใหม่คือแทน มิว เซเว่น
ครับ
รุ่นเก่าคือรุ่น มิว เซเว่น แต่รุ่นนี้คือรุ่น มิว เอ็กซ์ นะครับ
ราคาอยู่ที่
ราคาตัวนี้อยู่ที่อ่าถ้าเป็นเครื่อง สองพันห้า อยู่ที่หนึ่งล้าน หนึ่งแสนสี่หมื่นแค่หนึ่งหนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่พัน
ครับ
นะเริ่มต้นจากราคาเท่านี้
คันนี้เครื่องยนต์กี่ซีซี
อันนี้ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ อ่าสองพันห้าครับ
สองพันห้าร้อย
ครับ
นะครับเอ่อเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาหรือว่าเป็นเกียร์ออโต้
ไอเกียร์เป็นเกียร์ automatic หมด
automatic ด้วย
ครับ
นะครับ
automatic
ก็เป็นอีกบูธหนึ่งที่ที่มาออก
ครับ ตัวนี้แคมเปญก็มี
โชว์
ตอนนี้ตรุษจีนนี้ก็มีแถมฟิล์มทั้งคันเลยนะครับเรามีน้ำมันให้ แล้วแล้วก็สำหรับลูกค้าที่จะออกรถตอนนี้ก็จะมีกล่องอเนกประสงค์อยู่ทางหลังรถ เป็นกล่องกล่องใส่เครื่องมือใส่
ครับ
สารพัดประโยชน์ได้
ครับ
ครับ
ก็เป็นอีกบูธหนึ่งที่น่าสนใจนะครับอีซูซุเสนียนต์
ครับ ครับเสรียนนครสวรรค์ครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ